สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาลัดเกาหลีกันนะครับผม ไปเลยครับ ไป นี่นะครับ อันนี้คือลูกที่มันแห้งแล้วครับ หล่นมาเต็มพื้นเลยครับ โอ้ ลักษณะมันเหมือนกับหอยเม่นมากเลยครับผม มีแบบหนามเล็กๆ เป็นเส้นๆนะครับ เต็มมันนึกสภาพเหมือนหอยเม่นเลยครับ อันนี้ไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีเม็ดเกาลัดอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราแกะดูกัน แกะไม่ได้ครับทุกคน อ๋อ นี่ไง อ๋อ เม็ดมันเป็นงี้ฮะ โอ้ นี่มันเน่าแล้วนี่ อ๋อ นี่ทุกคน อุ้ย อ๋อ นี่มันก็เน่าแล้วนี่ นี่ครับ ต้นมันอยู่นี่ครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหม ต้นใหญ่นี่เห็นผลไหมครับเนี่ย เขียวๆนะครับเนี่ย อ๋อ นี่ไงครับ แต่เขาว่าต้องเก็บลูกที่มันแบบยังเขียวอยู่นะ แล้วมันแตกออก มันจะมีเม็ดสีน้ำตาลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้บันไดเนี่ยครับ ใช้บันไดนี้ปีนขึ้นไปดูข้างบนนู้นนะครับว่ามันมีหล่นอยู่หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ผมมาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ดูนะครับ ปีนบันไดขึ้นมา เดี๋ยวไปหาลูกเกาลัดกันเลยครับ หล่นเต็มเลยนะครับทุกคน โอ้ มันมีแต่ลูกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เหมือนมันเน่าแล้ว โอ้ย นี่ไงทุกคน เจอแล้วลูกหนึ่ง ยังเขียวอยู่เลย โอ้ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างล่างกัน อันนี้เก็บไว้ก่อน ได้ลูกหนึ่งแล้ว มีอีกไหมเนาะ เดี๋ยว โอ้ นี่ก็เต็มเลยนะครับ แต่มันเป็นสีน้ำตาลแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บลงไปก่อน เผื่อข้างในมันยังดีอยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วกันนะ นี่ไง มันจะรกหน่อยครับ ตรงนี้ไม่เคยขึ้นมาเลย แค่นี้นะครับ เดี๋ยวลงไปแกะดูข้างล่างกันดีกว่า รกเกินกลัวงูนะครับ เอาอีกลูกหนึ่งเจอแล้ว นี่ไง เขียวอยู่ นี่ โอเค ไปข้างล่างดีกว่า นี่ เก็บมาได้เมื่อกี้มี มันเป็นอันนี้มันเป็นสีน้ำตาลเลย
มันคืออะไร
แต่เขาไม่รู้ว่าข้างในมันมีเม็ดหรือเปล่า
อันนี้มันคือลูกอะไร
เกาลัดไง
เกาลัดเหรอ
เออเกาลัดเกาหลี เดี๋ยวเราต้องแกะดู ต้องใส่ถุงมือขนาดใส่ถุงมือมันยังเจาะเลยอะ ต้องตัดดูก่อน อันสีเขียวนี่น่าจะใช้ได้อยู่นะ นี่ไง นี่ไงได้แล้วก่อนนั้น อุ้ยมีหนอนด้วย นี่ ไม่ใช่มันโดนหนอนเจาะมาแล้วเหรอ เอ้ย เหมือนไหมเหมือนกับอะไรที่เยาวราชไหม
เหมือน
เหมือนปะ
อร่อยเหมือนกันปะ
ไม่รู้อ่ะ เนี่ย เราสีน้ำตาลกัน <laughs> อันนี้เน่าแล้ว
น่าจะไม่ได้
มันหล่นเก็บไม่ทันอ่ะ
น่าจะไม่ได้แล้วแหละ
เออว่ะไอสีน้ำตาลเน่าหมดละ นี่สีเขียวอย่างนึง โอ้ย ต้องระวังดีๆนะมันมีแต่หนะมันแทงมากนะ เหมือนหอยเม่นอ่ะ โอ้ยหั่นโดน นี่ได้แล้ว เนื้อมันเป็นอย่างเงี้ย แต่บอกว่าต้มกินแล้วมันจะเหมือนเอ้ยกับเหมือนเม็ดขนุนนั่นแหละ
อืม
โอ้ นี่เป็นอย่างนี้นี่เองนะเกาลัดแต่มันเหมือนกันปะกับของเยาวราช
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ปะ
อืม
พอผมหันไปดูบนต้นนะครับโอ้โหบนต้นนี้ก็ยังเขียวอยู่เต็มเลยนะฮะ เดี๋ยว ว่างๆผมจะทำคลิปเก็บแล้วก็มาต้มให้กินดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนอยากดูก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะมาทำให้ดูกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย